คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนั่นเองนะ ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีอื่นๆหมอทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วมีทั้งแบบรายปี รายครึ่งปี แล้วก็รายเดือนแบบนี้นะคะ มีทั้งแบบ ลัคนาราศีแล้วก็แบบวันเกิดด้วยนะคะ ก็ไปดูกันได้ใน channel Aum Tharinee นั่นเองนะอ่าวันนี้มาดูกันชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ใบแรกมาเหมือนกับมีเรื่องให้คิดเยอะคิดหนักเหมือนกันนะในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก นะเหมือนกับว่าคุณน่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องคิดตัดสินใจนะมันอาจจะทำให้คุณเครียดหรือคิดมากแต่ต้องบอกว่ามันเป็นความเครียดหรือความคิดมากใน ในแง่ดีนะเออหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะกำลังจะเติบโตกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างก็เลยเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจนั่นเองนะอ่ะต่อมาค่ะ ขอดูพลังงานหน่อยนะกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างในเรื่องของการเงินต้องบอกว่าอาจจะมีบ้างที่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างมีหนี้ที่ต้องจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆแต่ไพ่ขึ้นพลังงานว่าคุณบริหารจัดการได้ขอแค่คุณพยายามบริหารจัดการให้ดีนะในเรื่องของการเงินมันค่อนข้างที่จะมีโอกาสคล่องตัวเมื่อคุณบริหารจัดการให้ดีและจริงๆแล้วคุณทำได้ขอแค่เชื่อมั่นในตัวเองนะนะคะ ต่อมาอีกส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการหาเงินหาทองก็ได้หรือว่าความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของคุณอาจจะนำมาซึ่งโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวเองก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ต่อมาเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวต้องบอกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคนรอบตัวคุณค่อนข้างสนับสนุนส่งเสริมคุณไปในทิศทางที่ดีช่วยเหลือผลักดันสนับสนุนทำให้คุณก้าวหน้าเจริญเติบโตได้ดีทีเดียวนะต่อมาค่ะ เรื่องของอ่าที่ดินบ้านทรัพย์สินนะดูจากพลังงานบางคนอาจจะได้สร้างบ้านหรือได้ซื้อบ้านได้ซ่อมบ้านนะเออมีโอกาสว่าคุณอาจจะถ้าเกิดยังนะมีโอกาสที่จะทำมีโอกาสที่จะซื้อบ้านถ้าซื้อแล้วมีโอกาสที่อาจจะขยับขยายนะหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะซื้อเพิ่มหรืออาจจะมีการซ่อมแซมอะไรบางอย่างกำลังก่อร่างสร้างตัวพูดง่ายๆและดูจะมีความมั่นคงด้วยนะคะเออหรืออาจจะออกรถใหม่เป็นไปได้เช่นเดียวกันหรืออาจจะซื้อที่ดินเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะต่อมาลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ ลูกหลานบริวารลูกน้องนะหรือคนรักค่อนข้างที่จะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงมีความขยันหมั่นเพียรนะคุณจะสามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้นะเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นหลักเป็นฐานได้นะแล้วก็ทำให้คุณสามารถพึ่งพาได้พึ่งพิงได้นะ ต่อมาปัญหาอุปสรรคถามว่ามีไหมดูจากพลังงานปัญหาอุปสรรคอาจจะเกิดจากการเติบโตขึ้นเรื่อยๆของคุณนี่แหละมันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอาจจะต้องเรียนรู้นะต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงพัฒนานะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกกังวลใจแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเติบโตนี้มันมันถือว่าเป็นความท้าทายเป็นโอกาสดีๆมากกว่าปัญหานะคะเออขอแค่คุณเตรียมมือเตรียมพร้อมรับมือกับมันให้ให้ดีแค่นั้นเองนะทุกอย่างจะโอเคนะต่อมาค่ะความรักเจาะเจาะกันหน่อยถ้าโสดอยู่ต้องบอกว่า มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาชื่นมาชอบมาชมเหมือนกันนะ เพราะว่าดูจากพลังงานคือ เอ่อส่วนหนึ่งคือคุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะแต่คุณยังดูนิ่งๆดูเฉยๆนะหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ซึ่งโอเคดีอยู่นะหรือถ้าเกิดมีคนจะมาชื่นชอบคุณจริงๆจะเป็นคนนิ่งๆคนเฉยๆเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะส่วนถ้าเกิดคุณสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกว่าช่วงนี้เขาอาจจะดูนิ่งๆนะเออมันยังคงต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอีกสักระยะหนึ่งนะในกุมภาพันธ์อาจจะยังทรงๆอยู่นะอาจจะยังคงแบบเออเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเอ่อนิ่งๆเงียบๆอยู่ยังความชัดเจนอาจจะยังไม่ปรากฏมากนักนะแต่ขอให้คุณรักตัวเองดูแลตัวเองดีๆแล้วกันความดีงามของคุณความรักตัวเองของคุณมันจะดึงดูดพลังงานดีๆเข้าสู่ชีวิตสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้ ดูจะนิ่งๆกันนิดนึงเนาะเออหรืออาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องความมั่นคงในชีวิตค่อนข้างมากก็เลยไม่ค่อยได้เติมความหวานให้กันสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามอย่าลืมเติมความหวานให้กันนิดนึงนะจะได้ทำให้พลังงานความรักมันอิ่มเอมใจแล้วก็ fulfill มีความรู้สึกดีๆต่อกันมากขึ้นนะต่อมาค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวัง ระวังอุบัติเหตุระวังปวดหัวระวังปวดศีรษะระวัง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการระบบไหลเวียนของเลือดระวังระวังปวดข้อขาข้อเข่าข้อเท้านะระวังปวดข้อไม้ข้อมือระวังระบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไปนะระบบระวังระบบภายในระวังเรื่องของการเดินทางนะเอออันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังแล้วก็ต้องระวังความใจร้อนของตัวเองด้วยอาจจะทำความเดือดร้อนความเสียหายอะไรบางอย่างมาให้นะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆเข้าไว้นะ ต่อมาค่ะเรื่องของเอ่อความสำเร็จความสำเร็จเนี่ยดูจากพลังงานต้องบอกว่ามันมีโอกาสที่จะค่อยๆเติบโตเนาะมันอาจจะไม่ได้แบบพุ่งพรวด พุ่งทะยาน อย่างรวดเร็วนะเอออาจจะมีช้อยส์มีทางเลือกมีอะไรมาให้คุณแบบว่าได้ ได้ตัดสินใจในการที่จะเติบโตเหมือนกันนะเออน่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามานี่แหละอยู่ที่คุณจะตัดสินใจเลือกหรือเปล่า ต่อมาเรื่องของการงานกันบ้าง การงานดูมีกัลยาณมิตรที่ดีนะสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือกันดีทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคิดหวังสิ่งใดก็ดูจะสมสมดังใจปรารถนา ต่อมาโชคลาภมีไหม โชคลาภดูจากพลังงานนะเออถ้ามีก็เล็กน้อยนะแต่อาจจะไม่เป็นไปดังใจเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องระวังคือในเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภอาจจะมาจากการทำงานเป็นสำคัญถ้าลาภลอยอาจจะพอมีโอกาสอยู่บ้างแต่ไม่เยอะเพราะฉะนั้นถ้าเล่นก็อย่าเล่นเยอะนะ สุดท้ายค่ะ สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องเงินเลย นะเก็บเงินเก็บทองไว้จะดีที่สุดเหมือนมีโอกาสที่จะได้เสียเงินเสียทองนะเพราะฉะนั้นระมัดระวังการใช้จ่ายนิดนึงแล้วก็พยายามควบคุมบริหารจัดการการเงินของตัวเองให้ดีนะแล้วมันจะดีกับคุณมากที่สุดอ่ะต่อมาดู Oracle กันบ้างนะคะเออดูเหมือนว่าจะมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษนะในช่วงเดือนเอ่อกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบหกนะต่อมาค่ะโอ้โหมีโอกาสร่ำรวยนะพูดถึงนะเอออาจจะมาจากเรื่องของการทำงานอย่างที่บอกไปยิ่งทำยิ่งมีโอกาสมีเพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ละกันเนาะ สุดท้ายต้องบอกเลยสิ่งเออเขาเรียกว่า เพื่อนฝูงพี่น้องกัลยาณมิตรดีจะส่งเสริมสนับสนุนให้คุณประสบความสำเร็จจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพูดดีคิดดีทำดีกับเขาเข้าไว้นะรักษาความสัมพันธ์ดีๆเข้าไว้แล้วทุกอย่างมันจะโอเคเองต่อมาดูเรื่องของลูกเต๋ากันบ้างคุณได้อะไร นะคุณได้อันนี้นะในชีวิตกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่ได้ติดต่อสื่อสารประสานงานกับคนมากมายอาจจะมีสิ่งบางอย่างที่ต้องแบ่งปันบ้างหรือคุณอาจจะได้รับการแบ่งปันช่วยเหลือจากใครบางคนนะทำอย่างไรได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้มันจะทำให้ชีวิตของคุณเติบโตเบ่งบานแล้วก็ประสบความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะจ๊ะนะ ชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนะต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันคุณอยู่นะอำนวยอวยชัยให้คุณประสบความสำเร็จอยู่เพราะฉะนั้นแล้วสร้างบุญสร้างกุศลไว้เยอะๆเขาจะได้มีกำลังวังชานะในการช่วยเหลือหรือเอาใจช่วยคุณผลักดันทำให้คุณประสบความสำเร็จและก็สมหวังดังตั้งใจ ต่อมาเรื่องของการฝึกสติกันบ้างนะมาดูกันว่าคุณจะได้แนวทางไหนในการไปฝึกสติในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกคุณได้ใบนี้ค่ะทำความดีสามอย่างที่ไม่ค่อยทำเพราะทำได้ลำบากหรือฝืนนิสัยตัวเองอาจเป็นความดีที่ทำกับคนไม่คุ้นเคยหรือคนที่เคยมีความขัดแย้งด้วยนะคะเป็นการฝึกนึกถึงและการช่วยเหลือนะการนึกถึงและช่วยเหลือผู้อื่นนะคะอืมมันก็เป็นการแบบทุกครั้งที่เราอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากทำเมื่อเรามีสติรู้ตัวว่าโอเคอันนี้มันเป็น เอ่อ เป็น challenge ของคุณนะหรือว่าเป็น ภารกิจของคุณเนาะในเดือนกุมภาพันธ์มันอาจจะทำให้คุณแบบได้ฝึกสติมากขึ้นนะแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยคุณก็จะสบายใจแล้วก็ชื่นภูมิภูมิใจในตัวเองนะที่ทำได้ด้วยเพราะมันจะยากใช่ไหมเออทำดีที่ไม่เคยทำอ่ะนะคะแล้วก็ทำกับคนที่ไม่ไม่ชอบด้วยนะก็มีโอกาสที่มันจะแบบทำให้คุณต้องเอาชนะใจตัวเองมากๆต่อมาค่ะเรื่องของ เอ่อหลักธรรมคำสอนนะอาจจะเป็นคำแนะนำอาจจะเป็นกำลังใจที่ครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณนั่นก็คือคุณได้ไปนี่ โดนัทนะ ถึงจะมีความรู้รอบตัวมากมายสักแค่ไหนถ้าเราไม่รู้จักตัวเองอย่างถ่องแท้อย่างแท้จริงความรู้ของเราย่อมไม่สมบูรณ์อย่าให้ความรู้ของเราเหมือนขนมโดนัทความรู้รอบตัวหนาฟูแต่ความรู้เกี่ยวกับตัวเองกลวงโบสังเกตตัวเองให้มากอ่านตัวเองให้ออกบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นรู้จักปรับปรุงแก้ไขตัวเองอยู่เสมอนะสิ่งที่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณก็คือว่าคุณอาจจะรู้เรื่องทุกอย่างแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ตัวเองมันก็เหมือนกับเราก็ไม่มีความรู้อยู่ดีการรู้ตัวเองก็คืออะไรคือการรู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไรเรานั่งอยู่ในท่าไหนเรานั่งหรือยืนอยู่เราทำอะไรอยู่ในตอนนี้นี่คือการรู้ตัวเองหมดค่ะเรากำลังรู้สึกอย่างไร นะ เอ่อเราดีใจเราเศร้าเราเสียใจเรามีความสุขเรารู้สึกอย่างไรนี่คือการรู้ตัวเองนะคะก็คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมาอยู่กับลมหายใจนี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเรารู้ตัวเองแล้วเราก็จะเป็นคนที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็ทรงพลังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย